อืมสวสวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาห่อข้าวต้มกับยายหน่อย นี่ห่อข้าวต้มข้าวไหม้ได้ดิพี่น้อง
เขาไหม
เป็นข้าวไหม้ที่อั่นข้าวปีใหม่แล้วเพิ่นก็เอาข้าวอันหยังก็ไรเบอรี่ผสมแม่นบ่
อืม
ก็เลยเป็นสีดำพี่น้อง
ไรเบอรี่ผสมให้มันบอกเป็นสี
แล้วเขาก็เอาไปนึ่งมาแล้วก็ไปนึ่ง
เพื่อเลี้ยงกระทิงใส่เขานี่แหละ
เออนึ่งใส่ข้าวให้สุกซะก่อนนึ่งใส่กับข้าวได้พี่น้องนี่ถั่วเหลืองเลยมาซะก่อน
เออ มาไป
มาแล้วก็นึ่งใส่กับข้าวนี่ก็มาคนใส่กันจังซี่
ก็ได้ซื้อกะทิกระป๋อง
นี่มาผสม
กะทิสดๆนี่
อืมนี่มาผสมกับกะทิสดพี่น้องกะทิคั้นเอามะพร้าวมะพร้าวบ้านเฮานี่ล่ะมะพร้าวแห้งมาปอกแล้วก็ขูดแล้วก็มาคั้นสดๆมาผสม
อันนี้ใส่น้ำตาลมาเนี่ย
อันนี้ก็ใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาลก็พอประมาณนี่ล่ะผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายมักหวานหลายหวานหน่อยบ่มีอัตราส่วนที่มาตรฐานนะพี่น้องมักหลายก็ใส่มักหวานหลายก็ใส่หลายมักหวานหน่อยก็ใส่หน่อยนี่สำหรับเกลือก็ใส่น้ำตาลใส่กับกะทิแล้วตอนคั่นกะทิแล้วพี่น้องนี่ใส่น้ำกะทิแล้วเกลือส่วนผสมก็สิมีกะทิมีน้ำตาลมีเกลือจักหน่อยเท่านี้แหละเกลือนิดนึงแล้วก็มีถั่วเหลืองถั่วเหลืองก็นึ่งให้สุกสุกพร้อมกับข้าวนี่แหละนึ่งใส่กับข้าวอุ้ยหอมพี่น้องข้าวไหมสำหรับกะทิก็เติมไปเรื่อยๆสิแหละพี่น้องกันว่าพอเป็นแต่พอดีกันบ่เหลวแล้วก็เอาใส่เบิ่งความเหมาะสมนี่แหละเติมไปเรื่อยๆมาห่อน้ำกันเลยพี่น้องห่อซอยกันเอื้อยน้องนี่แหละห่อแล้วก็แบ่งกันไปกิน
เราก็ได้ไปบาตรน้ำเพิ่นน้ำอืม
ห่อใส่บาตรอื่นเศร้าว่าว่าพาสมัยเก่าจะย้ายพาจังซี่บ่
เออมันจังขบอนยาวนะ
อ๋อก็สร้างหัวมันดอก
นี่แม่นเฮาเฮ็ดจังซี่ก็ได้นะทางซี่ก็ได้
เขาก็สิพากันดอก ทายเยอะๆเขาสิพากันดอกสบายทายดอกง่าย
นี่
อืม
อืม
งามคักกล้วยเนาะ
กล้วยคืองามตัวนึง
ห่อตินี่ยาย
อืมอันนี้ห่อมามันจะเป็นในลักษณะนี้
นี่ห่อหลายๆแล้วพี่นี่อันงามเนี่ยบ่งามเนี่ยมันหลายคนซอยกันแล้วพี่น้องมันหลายคนซอยกัน อืมห่อไปห่อมาก็สิแล้วแล้วอันนี้กล้วยกล้วยก็ตัดลักษณะนี้แหละพี่น้องแล้วต้องไปตัดจังใดดอกแล้วตัดถนัดดอก อืมกล้วยพุ่นน่ะกล้วยดูกล้วยหวีงามงามมื้อนี้นี่ใบตอง อืม คันว่าเพิ่นได้สุกก็หอมข้าวใหม่อะเด้พี่น้องหอมหง่อยๆนี่ส่วนสูงโอ้ยสิคักเนาะยาย
อืม
นี่วิธีห่อก็จังซี่ล่ะนี่พี่น้องห่อจังซี่ล่ะ ห่อแบบโบราณเฮานี่ล่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นถนัดเพิ่นห่อแนวสู่เฮียนนั่นล่ะคันยามสิมีบุญมีหยังสิ อืม ห่อแล้วก็สิเป็นลักษณะจังซี่นี่ อันงามอันบอนล่ะนี่คนนึงมันเฮ็ดก็งามนี่ มื้อนี้ว่าพากันไปไร่ไปสวนพากันห่อข้าวต้มซอยกันมื้อนี้
เพิ่นสิเป็นบุญเพิ่นสิเป็นบุญกฐินห่อข้าวต้มใส่บาตรนำเพิ่น
เพิ่นสิมีบุญ เออเพิ่นสิบุญมื้อ อืม มื้อนี้ก็สิพิเศษเนี่ยเพราะมันเป็นข้าวใหม่แล้วพี่น้องนี่ เป็นข้าวใหม่แต่ว่าก็ข้าวดำมาผสมนิดนึงข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมนิดนึงก็เลยเป็นสีนี้ นี่ก็บ่ใส่หลายดอกใส่ห่อละน้อยๆหนึ่ง
ใส่นิดเดียว
หนึ่งซุปมันก็เป็นห่อบางใหญ่ไปเด้อล่ะบัดเวลามันสุกมา มื้อนี้กล้วยก็คักกล้วยก็หวีงามมื้อนี้เนาะ
อืมกล้วยก็งามมัน
มันนะหน่วยใหญ่คักว่ากล้วยน้ำว้า อันห่อข้าวต้มนี่เพิ่นใส่แต่กล้วยน้ำว้าได้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากเพิ่นสินิยมกล้วยน้ำว้าอันอื่นบ่ห่อเด้ นี่โอ้ยายสู้คือฝีมือดีใช่ปะ
ก็ใส่บาตรดี
อืม ใส่บาตร เป็นมันเป็นวิถีชาวบ้านพี่น้องที่ญี่ปุ่นนี่ก็ห่อซอยกันละยายน้อง ห่อแล้วค่อยแบ่งกัน แบ่งกันไปกินบัดนี้ พอได้ใส่บาตรกัน ผู้เพิ่นห่อขนมขนมเทียนก็มีห่อขนมหมกแล้วแต่ผู้ใดถนัดดอกแต่ละเฮียนบ่คือกัน มีกล้วยก็ห่ออันนี้มื้อนี้ห่อข้าวต้มผัดนี่ เป็นข้าวต้มผัดมื้อนี้ เอาข้าวไปนึ่งสุกแล้วผัดเป็นสุกแล้ว อันนี้ว่ามันผัดเนาะแต่ว่าเอิ้นข้าวต้มผัดคือเก่าเนาะยาย
อืมอืมข้าวต้มผัดแล้ว
เออเฮ็ดข้าวให้สุกแล้วค่อยมาห่อ ค่อยผสมน้ำตาลผสมกะทิห่อใส่กล้วย บางคนเพิ่นก็นำข้าวไปผัดใส่กะทิใส่น้ำตาลในพุ่นละในหม้อให้สุกมาแตะพุ่น แต่ว่านี่ใส่นึ่งข้าวร้อนๆใส่วิธีนึ่งข้าวร้อนๆแล้วค่อยผสมกะทิข้างนอกกับน้ำตาลข้างนอก แล้วค่อยห่อ กะทิก็สุดๆนี่
บ่มีทางไปก็สิเอิ้นกันขึ้นมาให้ได้แม่แดงประเภทนี้
ตอนมันยาวพุ่นเนาะ เราบ่ได้ตัดตอนอีกเนาะ มันยาวโพด
ตามห้าเถอะกว่า อืมก็แม่นอะไร อืม เดี๋ยวเป็นอย่างนี้
เบิดบ่อันนึง
เบิด
อ๋อใส่ซึ่งเดียวกับเบิดพอดี
แต่เชื่อเดียวนะคะ
ใส่สามสินุ่นกันอยู่เนาะ
อืมสามันสิมันนุ่นขึ้นมันนะ
สามมันนุ่น อาจารย์ระเบียบ
อืมแล้วก็จัดเป็นระเบียบมันขึ้น จากต้นเท่าใดก็ได้เลย
นี่แล้วแล้วพี่น้องขึ้นซึ่งแล้วนี่สิเขาซึ่งก็สิไปหนึ่งเมื่อเดียวก็สุก เพราะว่าเขาเขาผัดสุกเขาหนึ่งสุกไปแล้ว
อืม เดี๋ยวก็สุกเอางุ้มมาเอางุ้ม
เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
งุ้มให้มันเฮ็ดมันเองงุ้มจะนี่งุ้มให้มันลง
อืม